ถ่ายรูปก่อนเลยนะ ฝั่งนี้ก่อน
จบด้วยความ เราไปดูที่มีใครบ้าง นะ
ตรงกลางตรงกลาง
พี่
อ่ะเรียบร้อยไหมขอบคุณครับ อ๋อ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาออกงานสังคมใหญ่ๆอย่างเงี้ย ครับตื่นเต้น ก็นิดนึงครับนิดนึง
ครับ
แต่ออกงานคู่ไม่ค่อยตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นไหมฮะไม่ตื่นเต้นแล้วผมช่วยไม่เหงาไม่เหงามีเพื่อนแบบอยู่ข้างๆแบบช่วยกันตอบช่วยกันคุย
ใช่ครับวันนี้มีโชว์ครับ ก็เป็นโชว์คู่ของพวกเราด้วย
ใช่ครับโชว์เปิดงาน โชว์เปิดงานก่อนที่จะประกาศรางวัลครับผม
อยู่กับพี่เกาหลี
เตรียมพร้อมทั้ง งานโชว์แล้วก็ สภาพจิตใจ ว่าเราจะไม่ตื่นเต้น
การเดินพรมแดงตกมันคือการตกในวันนี้
ครับ
ครับผม
ต้องรอดูครับ
รอดู
ซีรีส์เราเป็นยังไงบ้างคะ
ซีรีส์เพิ่งจะจบไปครับผมประมาณ2 อาทิตย์ก็ดีใจดีใจมากๆแล้วก็แบบว่าเพิ่งผ่านวัน final EP ไปที่เราพวกเราไปดูกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
มองตรงกลาง
ทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
สำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ล่ะคะ
ซีรีส์เรื่องใหม่ใช่ไหมครับ
ก็ตามใน trailer เลยครับ
เรา
ครับ
เรื่องใหม่เรา
ตอนถ่ายทำเหรอ
ตอนถ่ายทำเรื่องเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังมีความงงๆใน character อยู่ว่าจะไป way ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอทีมเขาสรุปเรื่องราวทั้งหมดมาเพราะว่ามีสองเรื่องมีมูจะเลิฟกับOnly Friends ครับซึ่ง character จะฉีกแตกต่างกันชัดเจนเลย
ครับผม
ที่เราบอกว่าวันนี้เรามีหลายภาคส่วนมากจริงที่
ก็ Dream on ไปก่อนฝันไปก่อน รอดูของจริง นั่นสิยังไม่ได้ถ่ายเลยใจเย็นๆนะแต่ว่าใน trailer ก็ประมาณนั้นเลยครับ
แต่เท่าที่อ่านบทแรงมากนะคะ
ยังไม่มา เดี๋ยวรอทีเดียวเลยดีกว่า ของผมใน Dream On ใช่ไหม Only Friends Dream On ของผมเป็น ชื่อโรมครับ เป็นนักดนตรี เป่าแซกโซโฟนเรื่องนี้ เป็นหนุ่มเซอร์เซอร์ที่จะมีความติสต์ประมาณนึงอะไรเงี้ยจะ เขาเรียกว่าไง อารมณ์ศิลปิน อาจจะพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเผ็ดร้อนแน่นอนครับ
ครับผมส่วนตัวของผมครับผมชื่อว่าราฟี่ครับผมราฟี่ก็จะเป็น เด็กนักเขาเรียกว่าอะไร เอกการแสดงที่แบบว่าอยากได้บทจากพี่ชายของโอมครับผมก็คือแบบเราก็จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้บทนี้มาครับผม
แต่ว่า
ไร้ใจ
ครับ
ปากบวมเลยครับวันนั้น
<laughs>
จริงๆไม่โกหก
ปะ
มันจะมีซีนหนึ่งที่ผมอยู่หลังพี่มิกแล้วต้องกระซิบอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมพยายามหลบหน้าเพราะว่าปากมันบวมอันนั้นถ่ายกลางวัน
อ๋อ
ปากบวมตั้งแต่เช้า โชคดีที่ตอนครึ่งแรกที่เป็น long take อะมันเป็นตอนกลางคืนแล้วมันยุบพอดีกินยาแก้แพ้หรืออะไรพวกนี้ไปครับตอนแรกบวมเป็นลูกเลย
อืม
แล้วจูบกี่รอบคะถึงได้บวมขนาดนี้
อ่า
มันน่าจะไม่ใช่แค่จูบครับ มันบวมจริง ผมเสีย self มากเลยนะวันนั้นอ่ะผมบอกผู้กำกับว่าพี่ผมต้องถ่ายเยอะไหมผมแบบวันอื่นได้ไหมอ่ะคือมันบวมเป็นลูกเลยครับ ตอนกลางวันอ่ะ ใช่ก็ควบคุมร่างกายเฮ้ย
เฮ้ยเก่งเกิน
บ้านะ
แล้วเล้งล่ะคะเล้งปากบวมไหมคะ
เรา
ผมไม่บวมครับผมน่าจะแบบ เป็นคนทำให้เขาปากบวม
ว้า
บวมอะไรมากัดผมทำอะไรมาบวม
แล้วเธอจูบเขาแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็คือตามบทเขาบอกว่าต้องการจูบแบบเร่าร้อนเราก็เลยแบบพุ่งเข้าไปแบบว่าเต็มที่เลยมันก็เลยแบบอ่ะเกิดแบบผิดคิวนิดหน่อยก็เลยแบบว่าโดนปากบวมไปเลย
อ่ะแล้วอย่างนี้พอถ้าถ่ายจริงปากจะบวมยิ่งกว่าเดิมไหมคะ
กังวลอยู่ครับ
ไหวไหมไหวไหมถ้าเขาปากบวมแบบนั้น
กังวล ปากบวมได้ไว้ถ่ายซีนสุดท้ายแล้วกัน
แต่ว่าเลเวลของเรื่องนี้คือ high สูงแค่ไหน
อะไรนะครับ
เลเวลความแซ่บของเรื่องนี้เพราะแต่ละคู่ดูแบบแซ่บ
ผมว่าผมต้องดึงสุดกราฟครับเรื่องนี้
ก็เรียกว่ารอดูแน่นอน
ใช่
ใช่ครับ
เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบซีรีส์แบบเผ็ดมากๆในแบบของ GMMTV ที่เคยทำมาเลยนะเรื่องนี้
แต่เผ็ดไหนต้องเผ็ดแบบไหน
เพจแบบไหน
เผ็ด เผ็ดแบบไหนเหรอ เผ็ดแบบน้ำลายซิปแล้วกัน
เผ็ดเป็นเมนูอาหารเผ็ดเป็นเมนูอะไร
โอ้โหไม่พอดีเป็นคนไม่กินเผ็ด
เออ
แต่ตัวละครในเรื่องคือกินกันหมดเลยใช่ไหม
ก็มีคู่ของพี่เอิร์ธพี่มิกแล้วก็มีคู่ของพี่จอร์จกับพี่ฟุกวินด้วยก็เรื่องราวมันจะมีความเขาเรียกว่าไงเราเป็นทีมเดียวกันเนาะเราทำละครเวทีด้วยกันมันก็จะโยงกันเหมือนเวลาเราเรียนมหาลัยอ่ะแล้วเราต้องทำโปรเจกต์กับเพื่อนเราจะไม่คุยกับเพื่อนแค่คนเดียวเราจะต้องโยงกันเป็นกลุ่มนั่นแหละแต่เรื่องราวความแซ่บมันเป็นกลุ่ม
ครับผม ครับ
มันไม่ใช่แค่หนึ่ง
อย่างวันนั้นน่ะมีบอกว่าพอเห็นแต่ละคนน่ะแต่ละคนนี่ก็หุ่นไม่ธรรมดาเริ่มเครียดแล้วเราสองคนยังไง
ครับ ก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันครับ
ผมก็เตรียมตัวไปเต็มที่ครับผม
ก็เรียกว่าเรื่องนี้ก็คือเรื่องหุ่นเนี่ยทุกคนกลับไปฟิตกันหมด
แน่นอนครับ
อีกเรื่องนึงนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องมูเตเลิฟครับตอน 9วัดปะล่ะอันนี้ก็เป็นอีก
ครับผม
character หนึ่งเลยที่จะฉีกกับ Only Friends Dream On ใช่
ครับ
ก็เรียกว่าพลิกเลย
ใช่แล้ว
ความเบาแบบลงมา
อาจจะไม่ได้เบาแต่ว่าหมายถึงว่ามันจะเป็นแบบอีกสีหนึ่งดีกว่าเพราะว่าอันนี้
อีกม้วนหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเราเป็นนักเรียนสองแก๊งที่ไม่ถูกกันอะไรอย่างนี้แล้วจะได้เล่นแบบว่าตีกันแบบว่า ต่อปากต่อคำกันหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ใช่ครับอีกมูด
ก็เรียกว่าใครรอคู่เราก็คือแน่นอนได้เห็นกันเต็ม
ใช่ แต่เรื่องนี้สานฝันผมอยู่นะ
ใช่แล้ว
ๆยังไงเออ
มูเตลูมูเตเลิฟอ่ะ
ยังไงคะ
ผมอยากได้ character แบบนี้มานานละ
นี่
ใช่
สานฝันเลย
ใช่
เฮ้ยแสดงว่าปีหน้าต้องรอแล้วคือเรื่องนั้นก็ดีพอเรื่องนี้ก็สานฝัน
ก็คนละแบบเลยเพราะว่าอย่างอันนี้ก็สานฝันก็จะได้มีความแบบเฮ้ยเราอยากลองเล่นอันนี้เราอยากส่วน Dream On จะได้เห็นความเผ็ดในรูปแบบที่ว่า เรื่องหลังกล้องอะไรอย่างนี้หรอ ที่จะต้องถูกมาใช้ในหน้ากล้อง
<laughs>
มั้งไม่รู้
อ่าต้องรอนะ
รอดูครับ ครับผม
เราเริ่มเตรียมตัวกันหรือยัง
ก็มีเตรียมตัวครับก็เริ่มจากที่อย่างที่บอกเลยหุ่น ทำการบ้านเขาเรียกว่าดู character คร่าวๆก่อน
ครับ
และจริงๆคือมันจะไม่ใช่แค่ว่าเราได้รับบทอะไรแล้วก็ไปทำแบบนั้นเลยเราจะมีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอย่างเช่นพี่นิวครับพี่นิวอุ้มกับเนาะพี่นิวครับผมได้ reference มาแบบนี้ผมขอลองดูไหมพี่ว่าแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยเราจะทำการบ้านร่วมกันเหมือน research ร่วมกันเลย
ใช่ครับ
เพื่อให้มันออกมา มีเสน่ห์ที่สุดในตัวละคร
ก็เรียกว่าพร้อมเลย
ใช่ครับ
ใช่เพราะทางพี่นิวเขาก็แบบว่าเปิดรับทุกอย่างบอกว่าเขาก็บอกว่าแบบมีแบบอะไรที่อยากใส่เข้าไปหรือว่าแบบมีอะไรที่แบบอยากเสิร์ฟเข้าไปในตัวละครของตัวเองอะไรเงี้ยเขาบอกว่าใส่เข้ามาได้เลยแบบทุกอย่างทุกคนจะ work together ไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ก็แสดงว่าเราก็มีโอกาสที่จะแบบว่านำเสนอสิ่งที่เรามองภาพอยากจะให้ออกมาด้วย
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
อ่างั้นฝากค่ะฝากให้เราติดตามเดี๋ยวปีหน้าเจอกันฉ่ำ
ครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยครับผลงานของพวกเรา2คนปีหน้านะครับผมมี Only Friends Dream On นะครับก็คือ Only Friends ภาค 2 แล้วก็มูเตเลิฟครับตอน 9 วัดปะหลานะครับ
ครับผม ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ถ่ายรูปยังฮะ
<laughs>
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่อยู่นี่ มีแต่กล้องอ่ะ
ต้องผิดนักข่าวเหรอคะ
น้องบอกฉันเห็นนะ แรงไปแรงมา พี่ขออนุญาตนะคะขอบคุณนะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
น้องเอามาตรงนี้หน่อยได้วิดีโออ่ะวิดีโอ
น้องเรียกกลับมาให้ป้าด้วย
โอเค ขอบคุณค่ะ ป้าบอกว่าป้ายังไม่ได้
ขอเป็นน้องแล้วกันโอเคดีนะ